เอาละครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมครูไฟนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมต่อยมวยกันอีกแล้ว อะไรนะที่ผมบอกว่าเวลาไม่ว่างอ่ะ เออ อันนั้นน่ะ ผมพูดจริงแต่ โอ้ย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 ทำไมมันตกขนาดนี้ นะคุณผู้ชม โอ้ย โอ้โห โอ้ my god โอ้ โอ้โห โอ้โห หลุดกันเลยครับ อือหือคุณผู้ชม บอกก่อนนะ ว่าอัด สามารถขยับได้โอ้โอ้โอ้ไม่ได้ นี่ผมกดอัดคลิปนะเนี่ยยังมีพลังทำลายล้างสูงเลยเหรอ เฮ้ย มาสู้กันตึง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 แกไม่มีสิทธิ์ตึงเออเออเออเดี๋ยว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 โอ้โห เฮ้ย มันกระตุกขนาดนี้เลยเหรอจนมาค้างอ่ะ อื้อหือคุณผู้ชม เฮ้ย โคตรกระตุกอ้าวกระตุกจริงๆ กระตุกจริงๆ โอ้โห โอ้โหโหโห โคตรกระตุกนะคุณผู้ชมมาอัดต่อนะ เฮ้ยคราวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยกระตุกว่ะ คราวนี้ไม่ค่อยกระตุก <laughs> คราวนี้เราก็เล่นได้อย่างชิวๆอืมอืมอืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียเลือดไปหนึ่ง เอาจริงๆมันก็กระตุกอยู่นะ ไม่ได้กระตุกแบบว่าแบบไม่มันไม่กระตุกเลยนะ แกอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิชาหมุนตัวมรณะเฮ้อเฮ้ออ้าว แก ฉันจะต่อยแกอื้อเออมาสิคลามามามาอ้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยต่อยต่อยต่อย ผมมาอัดเกมนี้ก็เพราะผมติดใจนะ นะ เพิ่งอัดคลิปเป็นคลิปแรกก็ก็ชองกันนะโอ้ยทำไมมันมีแต่คนตัวใหญ่เนี่ย ไปก่อนแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออ เออโอ้แล้วอืมอืมดีเด้ฉันจะต่อยแกอ้วโอ้โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตายไม่เฮ้ยต่อย shit โอ๊ย